สื่อใหญ่ของอิตาลีรายงานว่าสาเหตุที่แมนยูไนเต็ดชวดคว้าตัวอาเดรียง ราบิโอมาร่วมทีมเป็นเพราะเรื่องเงินเงินทองทองอาเดรียง ราบิโอเป็นกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเจ้าตัวได้ยืดสัญญาฉบับใหม่กับยูเวนตุสออกไปอีกหนึ่งปีจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสื่อเปิดเผยว่าเวโรนิก ราบิโอคุณแม่บังเกิดเกล้าผู้ซึ่งเป็นเอเย่นคอยดูแลผลประโยชน์ทุกอย่างของอาเดรียง ราบิโอไม่สามารถตกลงเรื่องเงินเงินทองทองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ซึ่งทางคุณแม่ร้องขอสัญญาสามปีและเรียกค่าเหนื่อยสิบล้านยูโรต่อฤดูกาลบวกค่าเซ็นสัญญาตามปกติสำหรับการย้ายทีมใหม่อีกประมาณสิบล้านยูโรด้วยเหตุนี้จึงทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถบรรลุข้อตกลงดังกล่าวได้โดยระบุชัดเจนว่าไม่น่าจะมีสถานการณ์ใดที่จะบรรลุข้อตกลงได้ดังนั้นการพูดคุยกันระหว่างทั้งสองฝ่ายจึงยุติลงนอกจากนี้ยังมีการระบุเพิ่มเติมอีกว่าฝั่งยูเวนตุสเสนอค่าเหนื่อยให้ราบิโอเจ็ดล้านยูโรต่อฤดูกาลบวกโบนัสอีกหนึ่งล้านยูโร